สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ ทางเกม ROV มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับผมมาทุกวันเลยครับ มาแบบถี่มากๆ มาให้เสียตังค์ตลอดเลยครับผม ก็คือจะเป็นกิจกรรมวงแหวนเวทไอดอลนะครับผม ก็คือจะเป็นการสุ่ม skin นะครับ มี สี่ skin ด้วยกัน ก็คือของเซฟิล่า คาเฟนี่ แอนเนต และก็ลิเลียนานะครับผม เป็น skin เมโลดี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดู skin กันนะครับว่าแต่ละตัวว่ามี skin สวยขนาดไหนกันนะครับผม โอเคครับผม ถ้าเซฟิล่าก็จะ skin ประมาณนี้นะครับ
Sensation here.
ผม จาก Value Pass ครับผม
Sensation now.
โอเค ต่อไปคาเฟนี่นะครับผม อย่างสวยครับ โอเค ต่อไปแอนเนตครับผม อืม โอเคครับ ต่อไปไปดูของลิเลียนากันนะครับผม อันนี้ผมยังไม่มีตัวละครเลย
愛してるよ。
นี่ครับผม อันนี้สามร้อยสิบ
大きな声で私の名前を呼んで。
คูปองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาลองเปิดให้ทุกคนดูเพียงแค่ ห้า ครั้งพอแล้วกัน เพราะว่า skin พวกนี้ผม ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมเล่นแต่ carry กับ fighter นะครับผม อันนี้มันเป็นอย่างเช่นสาย sup กับเวทซะส่วนใหญ่ ผม ผมไม่ค่อยได้เล่นสายนี้เท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ทุกคนดูกันนะครับ เพียง ห้า ครั้งแล้วกัน เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นอยู่ครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวเราลองไปซื้อเลยแล้วกัน อืม นี่ฮะ เจ็ดสิบห้า คูปอง ยี่สิบห้า ชิ้น โอเคไป ลองดูแล้วกัน มา นี่ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะสุ่มก็คือจะมาดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับผม ก็คือในกล่องก็จะมี skin นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับผม โดยอัตราที่จะได้รับก็คือ skin มีอัตราได้รับ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไมโครโฟน สี่สิบสามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเอฟเฟกต์อื่นๆ อีโมจิ อะไรอย่างงี้ ห้าสิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถ้าเกิดเราสุ่มได้ไมโครโฟนเราก็เอาไปแลกได้นะครับผม เก็บครบ สิบห้า ชิ้นเอาไปแลก skin เลือกได้ตามใจชอบเลยครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดให้ทุกคนดูทีละครั้งนะครับผม ห้า ครั้งแล้วกันเนาะ โอเคครับ ครั้งที่หนึ่งครับผม อืม วาด อ่ะ skin จะมาไหมครับเนี่ย โอ้โห ได้เอฟเฟกต์วาร์ป คือแบบเกลือมากๆเลยครับผม มา รอบสอง โอ้โห เกลืออยู่ดีครับผม มา ครั้งที่สาม วาดรูปอะไรดี อ่า โอ้โห ผมนี่คือแบบเกลือจริงๆ รอบที่สี่ อือหือ สุดสุดจริงครับผม รอบสุดท้ายครับ โอ้โห ได้ไมโครโฟน โอเค <laughs> ได้แค่ครั้งเดียวครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมในการสุ่มนะครับผม ก็คือโอกาสแบบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้ skin โอเคครับผม ถ้าใครที่ชอบสายสายนี้แบบชอบเล่นเวทเล่น support skin พวกนี้ก็น่าสนใจนะครับผม เพราะว่าเป็นแบบ skin หายากเหมือนกันนะครับผม แล้วก็แบบค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมวงแหวนเวท skin ญี่ปุ่นนะครับผม โอเค เป็นวงแหวนเวทไอดอลครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ขอฝากฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และและแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ